สวัสดีนักเรียนทางบ้านทุกคนนะคะ วันนี้รื่นเริงเพลงรำวงค่ะ เนื้อหาจะเป็นการละเล่นพื้นบ้าน การละเล่นพื้นบ้านจะเป็นการให้ความหมายนะคะคำกริยาคำวิเศษ วลีและกริยาวลีค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะมีเนื้อหาเป็นยังไงบ้างนะคะ การละเล่นพื้นบ้าน การละเล่นพื้นบ้านจะหมายถึงมหรสพหรือการแสดงต่างๆ จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงของผู้เล่นและผู้ชม ยกตัวอย่างเช่น การละเล่นแบบ กิจกรรมรื่นเริงแล้วกัน การละเล่นแบบกิจกรรมรื่นเริง เช่นรำวง กลองยาว เซิงเซิงเป็นของคนภาคไหน เซิงเป็นของคนภาคอีสานใช่ไหมลิเกฮูลูล่ะ คนใต้ โนราก็คนใต้เนี่ยค่ะ เช่น การละเล่นพื้นบ้านแบบแข่งขัน วิ่งควาย เรือยาวอย่างเงี้ย นะ ส่วนการเล่นจะหมายถึงการ ทำกิจกรรมใดๆเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน ถ้าเป็นจำพวกกีฬาก็เช่นฟุตบอลวอลเลย์บอลแบดมินตัน การพนันล่ะ การพนันเป็นการเล่นไหม เป็นการเล่นเหมือนกันนะ เช่น เล่นหุ้น เล่นหวย เล่นไพ่ ก็คือว่าถ้ากิจกรรมใดเนี่ยเป็นความสนุกสนานเพลิดเพลินเนี่ย ก็จัดเป็นการเล่นเหมือนกันนะคะ ส่วนพื้นบ้านหมายถึง ท้องถิ่นเฉพาะถิ่น มีในความหมายว่าไม่ได้รับมาจากต่างถิ่นนะ ไม่ใช่ของเจ้านาย ของพื้นบ้านก็คือของที่มีอยู่หรือกำเนิดในท้องถิ่นนั้นนะคะ ส่วนพื้นเมืองหมายถึงที่มีในท้องถิ่นหรือเมืองนั้นๆนะคะ เช่น ผ้าไหมแพรวาเนี่ยเป็นของชาวภูไทย เครื่องดนตรีโปงลางเป็นของชาวอีสาน เห็นไหมคะ พื้นเมืองไหมพื้นเมือง พื้นบ้านกับพื้นเมืองแตกต่างกันยังไงเหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างเหมือนกัน คือมันลักษณะใกล้เคียงกัน แต่ต่างกันที่ในความหมาย ก็คือว่าพื้นบ้านเนี่ยมีความหมายธรรมดา แต่พื้นเมืองเนี่ยมีในความหมายก็คือเป็นของบ้านเมือง และเป็นที่รู้จักของคนต่างถิ่นว่าเป็นของเมืองนั้นนะคะ ส่วนเพลงปฏิพากย์จะหมายถึงเพลงพื้นบ้าน ที่มีการร้องโต้ตอบระหว่างชายและหญิง มักเป็นเพลงเกี้ยวพาราสี ใช้ด้วยคำสองแง่สองงาม เช่นเพลงลำตัด เพลงฉ่อยนะ ส่วนรำวงจะเป็นการละเล่นโดยการรำเป็นวง ดัดแปลงมาจากการเล่นรำโทน เป็นการรำของชายหญิงเป็นคู่ มีเนื้อเพลงสั้นๆ ร้องซ้ำไปซ้ำมานะคะ ส่วนท่ารำจะเป็นท่าทางที่ใช้มือจีบหรือแบ เคลื่อนไหวไปมารวมทั้งการขยับเท้ายกก้าวเท้าเดิน ซึ่งแต่ละท่าจะมีชื่อแตกต่างกัน เช่น เทพพนม สอดสร้อยมาลา แขกเต้าเข้ารัง ลมพัด ยอดไม้ก็ได้ ลมพัดยอดตองใช่ไหมลมพัดยอดตองนะคะ ไปดูคำกริยากันบ้าง คำกริยาเขาบอกว่าเป็นคำที่แสดงอาการการกระทำคำกริยาเป็นคำหลักของประโยคเราเรียกคำกริยาเมื่อทำหน้าที่เป็นหน่วยของประโยคว่ากริยาวลีนะประโยคที่จะสมบูรณ์ต้องประกอบด้วยทั้งภาคประธานและก็ภาคแสดงใช่ไหมภาคประธานเนี่ยคือนามวลีทำหน้าที่เป็นประธานส่วนกริยาวลีเนี่ยทำหน้าที่เป็นภาคแสดงดังตารางตัวอย่างที่คุณครูขึ้นในสไลด์ ประธานกับภาคแสดงนกเฉยๆ เราไม่รู้เลยนกกำลังทำอะไรนกบินเป็นประโยคที่สมบูรณ์ไหมสมบูรณ์ฉันไม่หิวข้าวน้องสาวหมอสวย เราลอยกระทงกันเห็นไหมคะถ้ามีทั้งภาคประธานและก็ภาคแสดงก็เป็นประโยคที่สมบูรณ์แต่ จำเป็นต้องมีทั้งภาคประธานและก็ภาคแสดงถึงจะเป็นประโยคสมบูรณ์ไหม ประโยคที่สมบูรณ์สามารถมีแค่ภาคแสดงก็ได้เช่นคำว่ามานี่สิ ไปกันเถอะ ทนไม่ไหวแล้วหรือว่าเปิดประตูให้หน่อยสิ ก็เป็นประโยคเหมือนกันนะคะไม่มีประธานก็ได้ นะ ส่วนคำกริยาจะมี2ประเภทได้แก่ มีหน่วยกรรมและไม่มีหน่วยกรรมนะมีหน่วยกรรมจะประกอบด้วยคำกริยาสกรรมคำกริยาทวิกรรม ไม่มีหน่วยกรรมก็คือคำกริยาอกรรม คำกริยาคุณศัพท์คำกริยาต้องเติมเต็มคำกริยานำและคำกริยาตามเป็นยังไงเดี๋ยวคุณครูพาไปดู ไม่คำกริยาที่มีหน่วยกรรมนะคะคำกริยาสกรรมคือคำกริยาที่มีนามวลีตามหลังทำหน้าที่เป็นกรรมเช่นชาวนาเกี่ยวข้าวนักเรียนเห็นตัวแดงๆเอียงๆไหมชาวนาเกี่ยวข้าวทำหน้าที่เป็นกรรมนะนักเรียนวาดรูปแม่สอนลูกเห็นไหมคะทำหน้าที่เป็นกรรม อันนี้คือคำกริยาสกรรมนะ มีหน่วยกรรมคำที่สองคำกริยาที่สองคือคำกริยาทวิกรรม คือคำกริยาที่มีนามวลีสองหน่วยตามหลังนามวลีหน่วยหนึ่งทำหน้าที่เป็นกรรมตรง นามวลีหน่วยหนึ่งทำหน้าที่เป็นกรรมรองเช่นเขาสอนภาษาไทยเด็กๆเห็นไหมคะภาษาไทยเป็นกรรมตรงเด็กๆเป็นกรรมรอง คำกริยาไม่มีหน่วยกรรมคำกริยาอกรรมชื่อว่าคำกริยาอกรรมอันแรกคือคำกริยาที่ไม่มีนามวลีทำหน้าที่เป็นกรรมตามหลังเช่น พระอาทิตย์ขึ้นน้องหัวเราะ เห็นไหมคะพระอาทิตย์ขึ้นน้องหัวเราะได้เลยไม่ต้องมีกรรมมารองรับหรืออะไรใช่ไหมคะคำกริยาที่ทำหน้าที่เป็นกรรมตามหลังเช่น พระอาทิตย์ขึ้นเห็นคำว่าขึ้นไหมเป็นกริยา น้องหัวเราะอย่างเงี้ย 2คำกริยาไม่มีหน่วยกรรมอันที่2คือคำกริยาคุณศัพท์ คือคำกริยาที่แสดงคุณสมบัติหรือสภาพของคำนาม เช่น เด็กคนนี้สวย สภาพของคำนามคือนามคือเด็กใช่ไหม เด็กคนนี้สวย ละครสนุก คำว่าสนุก นามคำนามคือละครใช่ไหม แสดงสภาพของคำนามอะลูก เด็กคนนี้สวย สวยคือแสดงสภาพของเด็กคนนี้ว่าสวย สนุกแสดงสภาพของละครว่าสนุก คำกริยาคุณศัพท์มีลักษณะพิเศษที่น่าสังเกตก็คืออาจเกิดร่วมกับคำว่ากว่าหรือที่สุดได้ เช่น เสื้อตัวนี้สวยกว่าเสื้อตัวนั้น แว่นตาอันนี้เก๋ที่สุด เห็นไหมคะ มีคำให้สังเกตนะ คำว่ากว่ากับคำว่าที่สุดคือกริยาคุณศัพท์ คำกริยาคุณศัพท์สามารถเกิดร่วมกับลักษณะนามก็ได้ เช่น ลูกสาวคนเก่ง บ้านหลังเก่า หนังสือเล่มใหม่ เห็นไหมคะ ลักษณะนามคือเล่มใช่ไหม ลักษณะนามคือคน ลักษณะนามคือหลังใช่ไหมคะ มันเกิดร่วมกันก็ได้ คำกริยาคือเก่งเก่าใหม่ไงลูก ลูกสาวคนเก่ง บ้านหลังเก่า หนังสือเล่มใหม่ เห็นไหมคะ อันที่3 คำกริยาต้องเติมเต็ม เป็นยังไง เขาบอกว่าคำกริยานี้ต้องมีนามวลีตามหลัง แต่นามวลีนั้นไม่ได้เป็นกรรมของกริยา คำกริยาต้องเติมเต็มได้แก่คำว่าเหมือน เป็นเหมือน คล้าย เกิด เท่า มี ปรากฏ เช่น อันนี้คือคำที่แบบเป็น keyword ของคำกริยาต้องเติมเต็มนะ เป็นเหมือน คล้าย เกิด เท่า มี ปรากฏ ลูกชาวนาเขาเป็นนักร้องอย่างเงี้ย แต่ถ้าประโยคตัวอย่างประโยคนี้คือถ้าตัวอย่างประโยคนี้พูดแค่ว่าลูกชาวนาเขาเป็นอะไรเราไม่รู้ ต้องมีนามวลีมาต่อหลังใช่ไหม เป็นนักร้อง ปีนี้เกิดอะไร เกิดน้ำท่วมใหญ่ เห็นไหมคะ เป็นคำกริยาต้องเติมเต็ม ส่วนคำกริยานามอันที่4 คำกริยานาม คำกริยาที่ปรากฏหน้ากริยาหลักเพื่อเพิ่มความหมายของกริยาหลัก เช่น คุณพ่อช่วยเปิดพัดลมให้หน่อย เขาอยากเรียนหนังสือ นักเรียนตั้งใจเรียน เห็นไหมคะ กริยานาม ช่วยเปิดพัดลม เห็นคำว่าช่วยไหม ก็เป็นกริยา คำว่าเปิดก็เป็นกริยา อยากก็เป็นกริยา เรียนก็เป็นกริยา ตั้งใจก็เป็นกริยา เรียนก็เป็นกริยา เห็นไหมคะ กริยาปรากฏหน้ากริยาหลัก เห็นไหมคะ เป็นคำกริยานามนะลูกนะ อันนี้ตัวอย่าง คำกริยาตามเป็นยังไงคำกริยาตามเป็นคำที่ปรากฏหลังคำกริยาอื่นความหมายของคำกริยาตามเป็นเพียงความหมายที่เน้นหรือบอกทิศทางของคำกริยาที่มาข้างหน้าไม่ได้กล่าวความหมายตรงๆ ตามความหมายเดิมของคำกริยานั้นได้แก่คำว่าไปมาขึ้นลงเข้าออกให้ไว้เสียเอาเช่นเด็กคนนี้เก่งออก ออกจริงๆคือออกไปข้างนอกออกจากตรงที่ตรงนั้นอย่างนี้ใช่ไหมออกจากห้องอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่คือคำกริยาตัวนี้เขาบอกว่า ไม่ได้เน้นความหมายเดิมของคำกริยาไงลูกแต่แค่บอกว่าทิศทางเฉยๆเด็กคนนี้เก่งออก ทำงานเร็วเข้าอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเป็นคำกริยาตามนะแต่ไม่ได้เน้นความหมายเดิมของคำมันเลยนะทำงานเร็ว เข้า ปกติคำว่าเข้าคือต้องเข้าไปข้างหน้าใช่ไหมแต่นี่ทำงานเร็วเข้าเด็กคนนี้เก่งออก มาดูคำวิเศษกันบ้างคำวิเศษ คำวิเศษจะเป็นคำที่ทำหน้าที่ขยายกริยาและใช้เป็นส่วนหลักของคำวิเศษวลีคำวิเศษปรากฏตามหลังกริยาวลีแบ่งได้4ประเภทมีวิเศษสามัญวิเศษขยายเฉพาะวิเศษแสดงคำถามวิเศษบอกเวลา คำวิเศษสามัญจะเป็นคำวิเศษที่ขยายกริยาทั่วไปเช่นฉันเบื่องานจัง คำว่าจังขยายคำว่าอะไร ขยายคำว่าเบื่อใช่ไหม เขาเจ็บจริงๆคำว่าจริงขยายคำว่าเจ็บใช่ไหมคุณไม่ควรกังวลจนเกินไป เห็นไหมคะฉันเบื่องานจังคำว่าจังขยายคำว่าเบื่อ เขาเจ็บจริงๆคำว่าจริงๆขยายคำว่าเจ็บเห็นไหมคะเป็นคำวิเศษที่ขยายคำกริยาทั่วไปเลยเหมือนที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ประถมม.1 ม.2 เนี่ยคำทั้ง7ชนิดเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยคำวิเศษที่ขยายคำกริยาคำใดคำหนึ่งโดยเฉพาะเช่น เด็กคนนี้ขาวจั๊วะโอ้ยคำว่าจั๊วะเนี่ยมาขยายคำว่าขาวใช่ไหมแสดงว่าขาวมากอาติอาหมวยมาเลยใช่ไหมคะนั่งเคี้ยว ข้าวตุ้ยตุ้ย นั่งนะลูกอันนี้นั่งนะ นั่งเคี้ยวข้าวตุ้ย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 ขยายคำว่าเคี้ยวใช่ไหมคือเคี้ยวแบบอร่อยอร่อยมากนะคะ อันนี้พิมพ์ผิดนะลูกนะนั่งนะ ส่วนคำวิเศษแสดงคำถามคำวิเศษที่ใช้แสดงคำถามเช่นทำไมคุณจึงไม่มาทำงาน อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อย่างไรเห็นไหมคะ คำวิเศษแสดงคำถามทำไมอ่ะทำไมคุณจึงไม่มาทำงานอ่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อย่างไรอ่ะจะอยู่หน้าอยู่หลังก็ได้เป็นคำถามนะลูกนะ คำวิเศษบอกเวลา กลางคืนนี้มีร้านอาหารโต้รุ่ง พรุ่งนี้เขาจะไปภูเก็ต เป็นคำวิเศษที่บอกความหมายของเวลาเลย กลางคืนคือตอนกลางคืนใช่ไหม หลัง6 โมงเย็น พรุ่งนี้คืออะไรลูก ก็คือพรุ่งนี้เลยนั่นแหละ บอกเวลาชัดเจนมากนะคะ ส่วนคำวลีและกริยาวลีเป็นอย่างไร ไปดูซิ วลีคือหน่วยภาษาซึ่งเป็นองค์ประกอบของประโยค ประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดง ภาคประธานมีนามวลีเป็นองค์ประกอบสำคัญ ภาคแสดงมีกริยาวลีเป็นองค์ประกอบสำคัญ เช่น ดูในตารางนะ เอ้ย ดูใน mapping ตรงนี้นะ นามวลีคำว่าแมว ส่วนกริยาวลีล่ะ กระโดด แมวกระโดด เห็นไหมคะ นักเรียนร่าเริง ใบไม้ขยับ เห็นไหมคะ มีทั้งภาคประธานแล้วก็ภาคแสดง ถึงจะเป็นประโยคสมบูรณ์นะ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง ประโยคที่มีวลีหลายคำ เช่น แมวตัวเล็กๆ 4-5 ตัว เป็นนามวลีนะ กระโดดออกไปข้างนอกหน้าต่างเป็นกริยาวลี เห็นไหมคะ เราแยกนามวลีกับกริยาวลีได้ไหม ได้สิ เราเก่งขนาดนี้ นักเรียนทุกคนในโรงเรียน ร่าเริงกันอย่างเต็มที่ เห็นไหมคะ คุณครูแบ่งไว้ให้แล้ว ใบไม้ทั้งใบอ่อนและใบแก่ขยับไปตามแรงลม จบแล้วจ้า ส่วนถ้าใครอยากเพิ่มเติมหรือว่าดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะลูกสามารถดูในหนังสือวิวิธภาษาม.2 นะคะ เพิ่มเติมได้เลยนะในเรื่องรื่นเริงเพลงรำวง สวัสดี ถ้าใครสงสัยตรงไหนอยากให้ครูเพิ่มเติมตรงไหนบอกมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ